กินเลยค่ะ
สำคัญคือแพง
อ่ะ
ครับ
เอาละเอาปลาใช่ไหม
ไม่เอาเยอะนะ
เอาไว้ห้องนั้นนะแกงส้ม
เอามา แกงส้มสุดยอด
แกงส้มสุดยอด
หอมกลิ่นขิงมาก
ปลาหมึกแบบดึงมากอ่ะ
สดจัด
มันสุก
เอาช้อนแกงส้ม
จอยนานจัง
และไม่คาวเลย
เอาละ ลุย ท่องยุทธจักร ท่องยุทธจักร ไข่ปลาหมึก ปาดปาดปาดมีไข่ปลาหมึกด้วย
สวัสดีครับจอย มาทรมานใจกันหน่อยไหม
อร่อยมากอ่ะ
นี่เป็นข้าวแหละ ร้านเพลินเขามี Facebook
พี่ชาคิดวิธีเอาชนะครูได้หรอ
ยัง ผมว่าผมยังชนะไม่ได้ผมอยากจะลองดูนะครับ แบบพอจะจับ ทริคเล็กๆได้บ้าง ไม่ปวดวะ
มั่ว เบิ้งอยู่
เมืองนี้เนาะ
ไปเล่นเป็นป่ะ
แม่เจ้า ดูกติกาไม่ค่อยเจ้า ไม่ค่อยได้ยิน
ก็อร่อยมาก เขาเรียกว่าคุยอะไรนะแบบเนี้ย
มันกัดปั๊บแล้วมันแตกเข้าไปเลย วันนี้ต้องสัก2 โล
ขอบคุณครับ อีก8 วันครับ AF8 จบครับ นับถอยหลังได้เลยครับ พรุ่งนี้ก็เหลือ7มะรืนก็เหลือ6
จะตัวน้ำบาด
วันอังคารก็เหลือ5นับถอยหลังไปได้เลย
ออกไป
มาไปได้มีแหลมเจ้าสาวที่กลับ
หลังจากนี้เราก็คงไม่ค่อยได้เจอกันแล้วอะ เด็กๆคงจะงานเยอะตาม วิถีชีวิตของทุกๆรุ่นที่เขาต้องทำกัน
ตกใจแม่ต้องบ้าเลย
เฮ้ยผิดยังไงพี่อร่อย
ไก่เผ็ดไหมพี่เจม
อร่อยมากพี่
เผ็ดเหรอ
ครับ
อยากงานหลายๆอยากมีงานมีการเห็นหลายๆแต่ว่าบ่
หลังงานหลายๆอยู่แต่ว่าขอให้ได้มีเวลาสัก
ตอนมาทำเลยเนี่ย
ร้านนี้มันคนละอย่างกัน
แป๊บหนึ่งไปเรียน ทั้งมือสองมือก็ได้ทำนานเลย
แม่ชอบเหรอ
หาภาษาบ้าง
ไม่กัน
บินกลับไปเรียน
นั่นหาภาษาบ้าง
โอ้ยของตุน
อยากพามาไปกินทุกร้านเลยเขาเอามากิน
กลับไปเรียนสัก
ถ้าไปเจอ
ชั่วโมง
เจ้าของ เขาก็อาจจะให้กินฟรี
เขาบอก
จำได้จำได้ทานเลยครับ หรือไม่เขาบอกว่าช่วงเอาคืนมาถึงแล้ว
กินฟรีกินฟรีแต่เสียเงินกินฟรีแต่เสียเงิน
ชาร์จนะ ค่าบริการ
ครับ
100%
ไม่หรอก
บวกอะไร
บวกวัด 12,000ค่ะ
ไม่เป็นไร
วัดอะไรครับ
มันโบราณมันออกจะโบราณมันไม่เป็นรุ่นใหม่ บอกจะตามตรงจะบอกอย่างจริงใจโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น รักของเราจะทันสมัย ไม่มีใครเป็นผู้นำไม่มีใครเป็นผู้ตาม เพราะเราจะเคียงกันไปประวัติศาสตร์ที่แล้วมาจะถูกจดบันทึกใหม่
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
ผู้ใดอยากกินอาหารแซ่บๆอย่าลืมไปเด้อร้านเพื่อนเด้อ
เดี๋ยวครับเด้อ บุดดาเบลส แดงเหลืองเขียว พวกพี่เขาสอนดีนะบุดดาเบลสการคุยอ่ะ คือสัมผัสวัยรุ่นได้อย่างชัดเจน ชอบตรงที่ว่า คนดูคนเดียวก็ใส่เต็มที่ นี่คือความเป็นมืออาชีพของศิลปินจริงๆเลย เล่นให้เขาจำเราให้ได้ <laughs> ให้มันจำเราให้ได้ตลอดชีวิตว่าอยู่ คนละเอ๊ะกูไปดูคนเดียวมันก็ใส่เต็มร้อย
เพราะเวลาแบบคนน้อยๆแบบมันร้องไม่ค่อยเป็นครับ ไม่เหมือนเวทีใหญ่ไม่รู้จะมองจ้องหน้าเขาหรือว่าควรทำยังไงดีครับ ถ้าแบบคนน้อยๆ10-20 คนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเคยเป็นศิลปินใหญ่ไปแล้วใช่ไหม
เพราะไม่ครับแบบเขินเขาเวลาแบบจ้องหน้าเขา
มันเขินใช่ไหมมันใกล้ไปฮะมันน้อยๆ
ครับ
จริงๆไม่ได้อยู่ที่จำนวนหรอกมันอยู่ที่ระยะ
อืม
ห่าง ถ้าคนน้อยๆยิ่งแจกถึงนะ
ครับ
ยิ่งง่ายยิ่งส่งถึงครบทุกคนเลยแล้วทุกคนก็จะรู้สึกว่าเขาคุณค่าเพราะว่าเราสบตาเขาครบทุกคนจริงๆ
อืม ใกล้ไปแล้วแบบทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ย
พี่เจบอกว่าพี่เจกลัวคนน้อยมากกว่าคนเยอะ พี่เจตอนพี่เจเข้ามา
ทุกคนเยอะใครจะกลัวคนเยอะก็ต้องดีใจเลย
ใช่
นะ มันไม่ตื่นคือความตื่นเต้นมันคืออย่างหนึ่ง แต่กลัวมันไม่กลัวหรอก เดี๋ยวจะเล่าเรื่องพี่เจฟังเดี๋ยวออกจากบ้านก่อน
เนาะโอเค
แสดงว่า
เฮ้
ยังไม่อยากฟัง
เรื่องการแสดงคอนเสิร์ตด้วยแหละมีเรื่องฮาของพี่เจ
ใครจะไปฟังกูละ
ทำไมเหรอไทย
ไอ้เนี่ยแหละตัวฟังเลย
แต่เล่าในบ้านไม่ได้ไม่หา
เราจะออกไปฟังครูรักด้วยกัน
ใจเย็นๆ
มันให้มาถึงแรกเราเลิกแล้ว
นี่ก็จะพาเพื่อนออกอย่างเดียวเลย
นี่ก็จะจับมือแล้วไปด้วยกันตลอด
นี่ก็หาเพื่อนตลอดเวลา ไม่มีใครเขาอยากไปแกเราวันเสาร์เนี่ย เขาขอไว้วันนึง
เขาทำเป็นมุกของจับกันมือหนึ่งทั้งสอง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอางี้นะพี่ไทย เดี๋ยวผมค่อยออกวีคหน้าพิมพ์เป็นเพื่อนพี่แล้วกัน วีคนี้ผมขออยู่ก่อน
อ๋ออยู่ออกวิ่งหน้า
เดี๋ยวออกวีคหน้า
พรุ่งนี้ยังไม่ออก
นี่ไม่ออกเดี๋ยวออกวีคหน้า
หัวจ้อน
เพลงรุ่นเสร็จยัง
นั่น
ยัง
นั่น
มันปากแดงอ่ะ
ปีกไก่ทำพี่
อุ้ยปากแดงจริง
เดี๋ยวไม่มา
เม็กซิกัน honey wing hot hot จะโดน hot wing ใช่ไหม
เดี๋ยวประมาณ
อันนี้โดนพัดเข้าไป
นิดเดียว
ถ้านี้ไม่
ไอ้มันนิดเดียวเหรอ
ฮะ
ไม่แล้วน้อง
เปล่าหมายถึงว่าเพลงอ่ะนิดเดียวเสร็จแล้ว
ไม่แล้ว
ไม่ภาษากลาง
เดี๋ยวไม่หมานมาใส่ ว่าหมาน
ไม่มีหรอกภาษา
พรุ่งนี้ดิพรุ่งนี้เอาให้เสร็จซะ
ไม่มี
พี่เคยบอกไปแล้ว
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ประธานติเฟรม
แยกไม่ออกว่าคำไหนเป็นคำภาษาอีสานคำภาษาไทยอ่ะ
ภาษาไทย
เฟม
ภาษาไทยจริงอ่ะ
แค่รู้แบบใส่ลมมากอ่ะ
ต้องมี inner
มี
แบบมี inner แบบ
ขอช่วยหยุดหน่อย
เขาเป็นหยังว่าเป็นหยังเขาใครเลี้ยงลูกไปเขายังเด็กหน่อยอยู่
มัน
แต่ว่าท่านนี่กับ18แล้วเลย
ไอ้นี่แก้เผ็ดได้นะเว้ย
อุ้ยเล่นน้ำกัน
โอ้ยถ้าคอนเสิร์ตทัวร์ไปเล่นที่อีสานนี่แก๊งนี้แบบสบายเลยทักทายเล่นคนดูแบบ
แก๊งไหนครับ
โอ้โห
ไม่ใช่เฟรมหรอกว่าเฟรมเป็นแก๊งเด็กกรุงเทพ
ครับ
จริงๆถ้าเล่นภาคใต้ก็เสร็จเจมส์ไง
แก๊งเด็กลาดพร้าว
เห็นเขาไปเล่นทัวร์อีสานจะร้องสายตอนกั้งโก
อย่าทิ้งนะเก็บไว้หากินได้อีกยาวนานเลย
ใช่ครับเพลงนี้แบบเป็นประโยชน์กับชีวิตมาก
ใช่
วันละคายวันละคาย
ถ้าเจอที่อีสานนี่คือ
มัน
ไป
คุณน้องแต่งงานเลยจ้า
น้องไหนนะ
ใครมีหม้อ
ไปทัวร์อีสานจัดลูกทุ่ง
หม้อหุงข้าวเลย
ให้ได้ฟังกัน
ใครมีหม้อ
ใครเอาหม้อมา
เฟรมเมื่อคืนพูดทะลึ่งอีกแล้วนะ เตือนหลายทีนะในห้องน้ำผู้ชาย อ้าร้องเพลงแล้วก็มาแปลงเนื้อแล้วก็มาพูด
ทำไม่ได้ครับ
จำได้
เพราะว่ามันพูดทะลึ่งบ่อยจนมันจำไม่ได้แล้วอย่าเราเลย
คำว่าอะไรนะ
ผมไม่หลายผมจำเลย
คำว่าอะไรครับ จะหลอกให้พูด
เยอะมันพูดเยอะ
เยอะ
เยอะจนจำไม่ได้แล้วว่าพูดตอนไหนคำไหนอะไรมั่งคนที่มันพูดน้อยอุ๊ยตายแล้วพูดไปคำหนึ่งหลุดปากไปมันก็ต้องจำได้ใช่ไหมว่าเมื่อคืนหลุดไปอะไรเงี้ยไอ้นี่มันเป็นธรรมชาติปกติของมันไปแล้ว
รถ แม่คงด่า
เดี๋ยวถ้าได้ยินอีกนะ
บอกน้องนี่เป็นแล้วจะไป
ครูจะเสนอให้ทีมงานบอกว่าถ้าเฟรมวันไหนได้ยินเฟรมพูดทะลึ่งลามกอีกให้เอากีตาร์ทุกตัวในบ้านเนี่ยออกให้หมดอูคูเลเล่ออกให้หมด สมมุติว่าคอนเสิร์ตสุดท้ายจะเล่นกีตาร์ก็ซ้อมอากาศไป โหดไหมโหดวะ